เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของศิลปินหญิงที่กำลังประสบความสำเร็จอย่างถึงขีดสุดในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ เธอได้รับฉายาว่า Queen of Tejano เรื่องราวของเธอเป็นอะไรที่น่าเสียดายค่ะ เพราะว่าเธอได้จากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควร ด้วยน้ำมือของแฟนคลับจิตหลุด นี่คือเรื่องราวของ Selena Quintanilla เปเรส ถึงแม้ว่าเธอจะจากโลกใบนี้ไปเกือบ สามสิบ ปีแล้ว แต่ทว่าผลงานของเธอยังคงเป็นอมตะ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ได้อยู่เสมอ Selena Quintanilla เปเรส เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในเลคแจ็กสัน รัฐเท็กซัส เป็นบุตรคนสุดท้องของอับราฮัม คินตานิญาจูเนียร์ และมาเซล่าโอเพเรีย ซาโมรา เธอมีพี่น้องสองคนนะคะ พี่สาวหนึ่งคน แล้วก็พี่ชายหนึ่งคน อับราฮัมพ่อของครอบครัวเขาเคยเป็นนักร้องนักดนตรีค่ะ เขาได้ทำการฝึกฝนให้ลูกเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นดนตรี โดยเฉพาะดนตรีท้องถิ่นเทฮาโน นั่นทำให้ Selena มีความสามารถด้านดนตรีตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งพรสวรรค์ของ Selena คนแรกที่เห็นก็คือพ่อของเธอนั่นเองค่ะ อับราฮัมเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสาร People ว่าเขาเห็นพรสวรรค์การร้องเพลงของลูกสาวตั้งแต่อายุหกขวบ Selena สามารถร้องเพลงได้ทั้งสองภาษานะคะ ทั้งอังกฤษและสเปน ด้วยความที่มีคุณพ่อเป็นเม็กซิกันอเมริกันจึงทำให้ Selena เป็นศิลปินหญิงที่มีความโดดเด่น จากความสามารถของ Selena ทำให้อับราฮัมตัดสินใจก่อตั้งวงดนตรีที่มีชื่อว่า Selena y los Dinos วงดนตรีนี้ไม่ได้เป็นแค่เพียงวงดนตรีค่ะ แต่ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นของ Selena เพราะว่าพี่ชายเล่นกีตาร์ พี่สาวตีกลอง คุณพ่อเป็นผู้จัดการวงและเป็นโปรดิวเซอร์ เรียกได้ว่า Selena เกิดและโตท่ามกลางเสียงดนตรี ด้วยพรสวรรค์ พรแสวงและการสนับสนุนจากครอบครัว จึงทำให้เธอกลายเป็นนักร้องหญิงที่มีความโดดเด่น จนได้รับฉายาว่ามาดอนน่าเม็กซิกัน หรือมาดอนน่าแห่งเพลงลาติน ด้วยความที่พื้นเพครอบครัวมาจากเม็กซิโก นั่นจึงทำให้ Selena ไปมีชื่อเสียงโด่งดังที่ประเทศเม็กซิโกด้วยค่ะ Selena ได้รับรางวัล Tejano Award สาขานักร้องหญิงแห่งปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และจากความสามารถและหน้าตาที่โดดเด่นทำให้ Selena ได้รับการติดต่อจากค่ายเพลง อี เอ็ม ไอ Latin Record Selena ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบเก้า และจากการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงทำให้ Selena ยิ่งเป็นที่โด่งดังไปทั่วอเมริกา ตลอดระยะเวลาที่ Selena เป็นศิลปินเธอมีเพลงฮิตอย่างมากมาย และนี่คือ ห้า เพลงฮิตของ Selena ที่จัดอันดับโดย American Songwriter dot com Como la Flor เมื่อกล่าวถึง Selena Quintanilla ไม่พูดถึงเพลงนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงฮิตตลอดกาล เป็นเพลงประจำตัวของ Selena เลย เสียงอันไพเราะประกอบกับเสียงกลองสไตล์เทฮาโน นี่คือเพลงป๊อปละตินที่แฟนคลับของเธอมักจะนึกถึงเสมอ และในภาพยนตร์อัตชีวประวัติของ Selena ที่นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์โลเปสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้นำโชว์เพลง Como la Flor มาถ่ายทอดในหนังนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดได้อย่างน่าประทับใจค่ะ Bidi Bidi Bom Bom ทำนองเพลงที่มีชีวิตชีวาผสมผสานกับแนวเพลงเทฮาโนเข้ากับเรเก้ได้อย่างลงตัวนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ไพเราะมากค่ะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ดู เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ คุณจะเห็นถึงความงดงามแล้วก็ความไพเราะของเพลงสไตล์เทฮาโนค่ะ I Could Fall in Love เพลงนี้คือเพลงที่ Selena ร้องเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกที่เธอมีต่อแฟนเพลง เป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษ เพลงนี้ปล่อยมาหลังจากเธอได้จากโลกนี้ไป นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเพลงที่แฟนๆยังคงฟังอยู่เสมอเพื่อระลึกถึงเธอ No Me Queda Más ทำนองเพลงมาเรียชีป๊อปที่เล่าถึงการจากลาของคนรัก และอวยพรให้คนรักโชคดีในวันที่แยกทางกัน เพลงนี้ติดชาร์ตเพลงละตินยอดเยี่ยมนิยมของบิลบอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Dreaming of You เพลงนี้ Selena อัดเสียงร้องไว้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเสียชีวิต แต่งโดยฟรานโกและทอมสโนว์เป็นเพลงป๊อปบัลลาดที่เล่าถึงเรื่องความรักและความคิดถึง เพลงนี้ถูกปล่อยหลังเธอเสียชีวิต นั่นจึงยังทำให้แฟนเพลงยังฟังเพลงนี้อยู่เสมอในวันที่คิดถึงเธอ Selena พบรักกับคริสเปเรสครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ เพราะว่าพี่ชายของ Selena ได้พาคริสมาออดิชั่นเพื่อเป็นมือกีตาร์ของวง Selena y Los Dinos จากพรสวรรค์ของคริสทำให้เขาได้เป็นนักดนตรีของวง Selena และคริสได้ทำงานใกล้ชิดกันจนก่อเกิดเป็นความรัก ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะรักและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเสมอ แต่ทว่าความรักมีอุปสรรคตรงที่อับราฮัมพ่อของ Selena ไม่ยอมรับในความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนค่ะ แม้รักจะมีอุปสรรคแต่ Selena จะไม่ยอมเสียคริสไป ทั้งสองได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตอนนั้น Selena อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ แม้จะโดนพ่อกีดกันแต่ทั้งคู่ได้พิสูจน์ให้อับราฮัมเห็นว่าพวกเขารักกันมากแค่ไหน ด้วยความดีและความรักที่คริสมีให้ Selena มาโดยตลอดทำให้อับราฮัมยอมรับในตัวลูกเขย ดูเหมือนกับว่าในตอนนี้ชีวิตของ Selena จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและความรัก Lucky in Game Lucky in Love โดยเฉพาะผลงานเพลงนะคะที่ได้รับรางวัลแกรมมี่ครั้งที่ สามสิบหก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สาขาอัลบั้มเม็กซิกันอเมริกันยอดเยี่ยม นี่คือรางวัลที่การันตีว่าเธอคือ Queen of Tejano อย่างแท้จริง Selena ทำให้เทฮาโนเป็นที่นิยมในวงกว้าง และในตอนนี้ชื่อเสียงของเธอก็โด่งดังไปทั่วสหรัฐอเมริกา มีแฟนคลับมากมายนะคะ ชื่นชมในตัวของ Selena และหนึ่งในนั้นก็คือแฟนคลับที่มีชื่อว่า Yolanda saldívar Yolanda saldívar เป็นพยาบาลที่ชื่นชอบเพลงเทฮาโนอย่างมาก ตอนแรกเธอไม่ได้ชอบ Selena นะคะ แต่หลังจากที่เธอได้เข้าชมคอนเสิร์ตของ Selena กลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นในซานอันโตนิโอ นั่นทำให้โยลันดากลายเป็นแฟนคลับตัวยงของ Selena โยลันดาพยายามจะหาข่าวเกี่ยวกับงานคอนเสิร์ตและงานอีเวนต์ของ Selena ว่า Selena จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนบ้าง ไปโชว์ตัวที่ไหนบ้าง แต่ก็ไม่มีข่าวหรือแหล่งข้อมูล โยลันดาจึงมีความคิดที่จะจัดตั้งกลุ่มแฟนคลับของ Selena เพื่อสนับสนุนศิลปินอันเป็นที่รัก จนกระทั่งโยลันดาได้ติดต่อไปหาอับราฮัมพ่อของ Selena เพื่อขออนุญาตจัดตั้งกลุ่มแฟนคลับขึ้นมาเพื่อ support Selena อับราฮัมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับ Selena จึงอนุญาตให้โยลันดาจัดตั้งกลุ่มแฟนคลับได้ โดยที่โยลันดาจะรับหน้าที่เป็นประธานกลุ่มแฟนคลับเอง โยลันดาเธอกระตือรือร้นที่จะทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุน Selena เธอลาออกจากอาชีพพยาบาลเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการบริหารแฟนคลับของ Selena อย่างเต็มที่ นั่นทำให้ Selena มีความสนิทสนมกับโยลันดาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Selena ได้เปิดร้านขายเสื้อผ้าของที่ระลึกที่มีร้านเสริมสวยในตัวด้วย กิจการเปิดสองสาขาที่คอร์ปัสซิตี้และซานอันโตนิโอ Selena ได้แต่งตั้งให้โยลันดาเป็นผู้จัดการร้าน นั่นทำให้โยลันดาได้รับอนุญาตให้เซ็นเช็คและขึ้นเงินสดได้ เท่านั้นยังไม่พอ ด้วยความรักและความไว้ใจที่ Selena มีต่อโยลันดา Selena นะคะ เธอได้ให้บัตรเครดิต American Express ไว้กับโยลันดาค่ะ เพื่อจะให้โยลันดานำบัตรเครดิตนี้ไปรูดใช้จ่ายนะคะ ในการทำธุรกิจเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับโยลันดาจะได้ไม่ต้องล่าช้าหรือว่าเกิดความติดขัด แต่ในความเป็นจริงนะคะ โยลันดาเธอกลับใช้บัตรเครดิตที่ Selena ให้ไว้ ไปใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ เธอนำไปรูดเช่ารถหรู กินอาหารภัตตาคาร และซื้อโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ส่วนตัวถึงสองเครื่องนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พฤติกรรมของโยลันดาเป็นอะไรที่พนักงานในร้านไม่ชอบอย่างมากค่ะ เพราะว่าโยลันดามักจะปฏิบัติตัวไม่ดีกับพนักงานนะคะ พวกเขาบอกว่าโยลันดาจะทำตัวดีก็ต่อเมื่อ Selena เข้ามาที่ร้าน แต่เมื่อไหร่ที่ Selena ออกจากร้าน โยลันดาก็จะกลายเป็นหัวหน้างานที่ใจร้าย แล้วก็ชอบสร้างบรรยากาศที่มันอึดอัดนะคะ ทำให้ไม่อยากทำงานร่วมด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ โยลันดาเธอยังได้ใช้อำนาจในทางไม่ชอบ ไล่พนักงานที่เธอไม่ชอบหน้าค่ะ คือพนักงานคนไหนที่มีปัญหากับเธอ เธอก็จะไล่ออกจากงานไปเลยค่ะ และปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าอับราฮัมพ่อของ Selena ได้รับโทรศัพท์ complain จากเหล่าแฟนคลับของ Selena ค่ะ ว่าพวกเขาได้จ่ายค่าเสื้อผ้าสินค้าของที่ระลึกมาให้กับทางร้านแล้ว แต่จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่ได้รับสินค้าเลยนะคะ นั่นทำให้อับราฮัมพ่อของ Selena ต้องเข้ามาตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของร้าน แล้วก็บัญชีของร้าน และจากการตรวจสอบก็พบว่าโยลันดาเธอยักยอกเงินจริงๆค่ะ ในตอนแรก Selena เธอไม่เชื่อนะคะว่าโยลันดาจะทำแบบนี้กับเธอได้ สำหรับเธอแล้วโยลันดาเป็นมากกว่าแฟนคลับค่ะ ว่ากันว่า Selena ให้ความเคารพนับถือโยลันดาเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเลยนะคะ จนกระทั่งอับราฮัมต้องนำหลักฐานเอกสารทางการเงินมาให้ Selena ดูนะคะ เธอถึงจะเชื่อ เมื่อ Selena เห็นหลักฐานว่าโยลันดาโกงเงินเธอ เธอช็อกและเจ็บปวดมากที่โดนหักหลัง ตอนนี้ Selena รู้แล้วว่าโยลันดาใช้เธอเป็นเครื่องมือสำหรับการหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเท่านั้น และในวันที่ เก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อับราฮัม Selena และโยลันดาได้ประชุม พร้อมกับแสดงหลักฐานการยักยอกทรัพย์ต่อหน้าโยลันดา โยลันดาเธอปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์ นั่นทำให้อับราฮัมโกรธมากที่โยลันดาไม่ยอมรับความผิด ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง Selena และโยลันดาต้องยุติลงนะคะ เพราะว่าอับราฮัมออกคำสั่งกับลูกสาวเลยค่ะว่าห้ามติดต่อกับโยลันดาอีก Selena ไล่โยลันดาออกจากงาน นั่นทำให้โยลันดาไม่สามารถเข้าถึงธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของ Selena ได้อีกเลย มาถึงตอนนี้โยลันดาสูญสิ้นทุกอย่าง ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีอภิสิทธิ์ที่จะเข้าถึงตัว Selena อย่างใกล้ชิดอีกแล้ว โยลันดาหลังจากสูญสิ้นทุกอย่าง เธอได้พยายามติดต่อ Selena เพื่อขอพูดคุยกับ Selena โยลันดาบอกกับ Selena ว่าต้องการคืนเอกสารทางการเงินที่สำคัญให้กับ Selena ด้วยตนเอง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ โยลันดาเธอยังได้แต่งเรื่องโกหกว่าเธอถูกข่มขืนขณะไปทำธุรกิจที่มอนเตเรประเทศเม็กซิโก จึงอยากให้ Selena มาเยี่ยมเธอบ้าง ซึ่งมันก็ได้ผลค่ะ วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่โรงแรมเดอินในคอร์ปัสซิตี้ รัฐเท็กซัส Selena มาที่โรงแรมพร้อมกับสามีก็คือคริสเปเรสนะคะ โดยคริสจอดรถรออยู่ด้านนอก หลังจากนั้น Selena เดินเข้าไปในห้องของโยลันดา คริสบอกว่า Selena อยู่ในห้องนั้นนานมาก ในที่สุด Selena ก็ออกมาพร้อมกับเอกสารทางการเงินของเธอ หลังจากนั้น Selena ได้ตรวจดูเอกสารที่ได้มา ปรากฏว่าโยลันดายังให้เอกสารไม่ครบ นั่นหมายความว่าโยลันดายังมีเอกสารทางการเงินของ Selena เก็บไว้อยู่ จนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Selena ได้มาที่โรงแรมเดอินที่โยลันดาพักอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือดูเหมือนกับว่าในตอนนี้เธอต้องการเอกสารทางการเงินที่เหลือคืน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ จากการเปิดเผยของดีไซเนอร์ที่ทำงานอยู่ในร้านบูติกที่ชื่อว่าเลโอนาร์ดวอง เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในวันนั้นนอกจากเอกสารทางการเงิน Selena ต้องการตัวอย่างน้ำหอมคืนด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับโยลันดาเธอได้ขโมยตัวอย่างน้ำหอมที่กำลังจะผลิตออกไปด้วย จึงทำให้ Selena มาพบเธออีกครั้ง แต่ทว่าการมาเจอโยลันดาในครั้งนี้ Selena เธอมาคนเดียวค่ะ ซึ่งประเด็นนี้สื่อเขาได้ไปสัมภาษณ์คริสเปเรสสามีของ Selena นะคะ คือคริสเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่รู้ค่ะว่า Selena จะย้อนกลับไปหาโยลันดาอีกครั้ง เพราะถ้าเขารู้เขาจะไม่ให้เธอไป ถึงไปเนี่ยเขาก็จะไปเป็นเพื่อนเธอแน่นอนค่ะ Selena มาหาโยลันดาที่โรงแรมเดอินนะคะ ในตอนนี้โยลันดาเธอก็ยังรับบทเป็นเหยื่อสาวที่น่าสงสาร เธอยังคงบอกเล่าเรื่องราวที่เธอถูกข่มขืนที่เม็กซิโกให้กับ Selena ฟัง จน Selena ต้องพาโยลันดานะคะ ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายค่ะ แต่ทว่าจากการตรวจร่างกาย ไม่ได้มีอะไรสามารถยืนยันได้นะคะว่าโยลันดาเธอถูกข่มขืนจริงๆ ซึ่งประเด็นนี้อับราฮัมพ่อของ Selena เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าเหมือนกับโยลันดาพยายามใช้ประเด็นนี้เพื่อเรียกคะแนนความสงสารจากลูกสาวของเขา หลังจากพาโยลันดาตรวจร่างกายเสร็จ Selena ก็ขับรถพาโยลันดามาส่งที่โรงแรมค่ะ และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มีการพูดคุยกัน และจากการพูดคุยก็กลายเป็นการโต้เถียงที่รุนแรง จนกระทั่งมีพนักงานโรงแรมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่ห้อง หนึ่งห้าแปด จากข้อมูลของพนักงานโรงแรมที่เขาทำงานในวันนั้นนะคะ เขาจำได้ว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นค่ะ หลังจากนั้นพวกเขาพบเห็นกับหญิงสาวคนหนึ่ง วิ่งกรีดร้องขอความช่วยเหลือมาที่ล็อบบี้ประชาสัมพันธ์ของโรงแรม ในตอนนั้นพนักงานโรงแรมยังไม่ทราบนะคะว่าผู้หญิงที่ถูกยิงคือใคร Selena วิ่งมาถึงล็อบบี้ประชาสัมพันธ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที Selena วิ่งมาพร้อมกับเลือดที่ไหลอาบเธอได้ร้องขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม ขณะที่พนักงานโรงแรมกำลังโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน Selena ได้ร้องตะโกนบอกกับพนักงานว่าให้รีบล็อกประตูการที่ Selena ตะโกนบอกพนักงานโรงแรมแบบนี้ก็เพราะว่าตอนที่ Selena ถูกยิงโยลันดาเธอวิ่งตามออกมาจากห้องพักค่ะแต่ทว่าในตอนนั้น Selena เธอสามารถวิ่งหนีโยลันดาออกมาได้คือเหมือนกับว่าโยลันดาแบบวิ่งตามมาเพื่อที่จะยิงซ้ำแล้วเขาบอกว่าโยลันดาหลังจากที่เธอออกมาจากห้องพักเธอขึ้นไปที่รถกระบะของเธอแล้วหลังจากนั้นเธอก็ขับรถไปรอบๆโรงแรมเพื่อตามหา Selena นะคะ แต่ทว่า Selena เธอสามารถวิ่งมาขอความช่วยเหลือที่ล็อบบี้ประชาสัมพันธ์ของโรงแรมได้ค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ Selena ได้บอกกับพนักงานโรงแรมว่าโยลันดาห้องหนึ่งห้าแปดแล้วหลังจากนั้นอาการของ Selena ก็เริ่มแย่ลงค่ะในตอนนั้นพนักงานโรงแรมพยายามพูดคุยกับ Selena แต่เขาก็สังเกตเห็นว่า Selena เริ่มหมดสติแล้วค่ะ เมื่อตำรวจและรถโรงพยาบาลมาถึงพวกเขาก็รับรู้ร่วมกันว่าผู้หญิงที่ถูกยิงคือ Selena Quintanilla เปเรสอายุ ยี่สิบสาม ปีราชินีเทฮาโนเจ้าของรางวัลแกรมมี่แต่ทว่าตอนนี้โรงแรมค่อนข้างวุ่นวายค่ะเพราะว่าตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์เพราะในตอนนี้โยลันดายังถืออาวุธอยู่บนรถกระบะซึ่งไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ทางฝั่งของ Selena เมื่อรถพยาบาลมาถึงเจ้าหน้าที่พยายามห้ามเลือดแต่ทว่าตอนนี้หัวใจ Selena เต้นช้ามากค่ะเมื่อมาถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้พยายามยื้อชีวิต Selena อย่างเต็มที่นะคะแต่ทว่าสายเกินไปค่ะ Selena Quintanilla เปเรสถูกประกาศเสียชีวิตเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เสียชีวิตด้วยวัย ยี่สิบสาม ปี ทางฝั่งของโยลันดานะคะเธอถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีและการพิจารณาคดีของโยลันดาคือเขาก็ได้มีการถกเถียงกันนะคะว่าเธอฆาตกรรมเพราะบันดาลโทสะหรือเปล่าแต่อันที่จริงแล้วศาลเนี่ยมองว่าโยลันดาเธอฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ และอับราฮัมพ่อของ Selena ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจริงๆแล้วโยลันดาเธอวางแผนที่จะฆาตกรรม Selena มาแล้วถึงสามครั้งแต่ไม่สำเร็จค่ะ สิ่งที่ทำให้ศาลเห็นว่าโยลันดาเธอฆาตกรรม Selena โดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพราะว่าโยลันดาเธอได้มีการเตรียมการเป็นอย่างดีค่ะ เธอได้วางแผนว่าจะมาพักที่โรงแรม แล้วก็ออกกลอุบายให้ Selena มาพบเธอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายและหดหู่มากๆเลยนะคะ เราไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าโยลันดาเธอคิดอะไรอยู่ เพราะว่าถ้าเราได้รับความรักความเชื่อใจจากศิลปินที่เราชื่นชอบมากขนาดนี้ เราคงไม่ทำให้เขาผิดหวังใช่ไหมคะ คือแบบมันน่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ คือ หนึ่ง คุณได้ทำงาน คุณมีเงิน และได้อยู่ใกล้ชิดกับศิลปินอันเป็นที่รักอ่ะ มีแฟนคลับที่ไหนจะโชคดีเท่าโยลันดาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่โยลันดาทำกับ Selena เป็นอะไรที่เลือดเย็นมากๆค่ะ โยลันดาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตแต่จะได้รับทัณฑ์บนหลังจำคุก สามสิบ ปี นั่นหมายความว่าโยลันดาเธอจะออกจากคุกในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้าแล้วนะคะ โยลันดาจะได้รับอิสรภาพออกมาจากคุกแล้วค่ะ แม้ว่าอายุของ Selena จะสั้น แต่ผลงานและแฟชั่นของเธอไม่มีวันตายค่ะ เธอคือศิลปินที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ได้อยู่เสมอ เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้มีการสร้างภาพยนตร์อัตชีวประวัติของ Selena ซึ่งคนที่มารับบทเป็น Selena คือเจนนิเฟอร์โลเปส และจากการแสดงในครั้งนี้ทำให้เจนนิเฟอร์โลเปสเริ่มมีชื่อเสียง และ Selena โกเมสซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ชื่อของเธอก็มีที่มาจาก Selena Quintanilla เพราะพ่อแม่ของเธอคือแฟนคลับที่รักในตัว Selena Quintanilla สุดท้ายนี้ปูเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปฟังเพลงหรือไปดูโชว์ของ Selena Quintanilla ทาง YouTube นะคะ เพื่อนๆจะต้องตกหลุมรักเธออย่างแน่นอนค่ะ แม้ว่าเธอจะจากโลกใบนี้ไปนานแล้วนะคะ เผลอๆเราอาจเกิดคำถามค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงตกหลุมรักศิลปินที่จากโลกใบนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ อืม มันก็เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่าเราเห็นรูปศิลปินคนนึง เราเห็นผลงานของศิลปินคนนึง เราก็รู้สึกคิดถึง รู้สึกเสียดายอะนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ร่วมสมัยหรือเกิดไม่ทันในยุคที่เธอรุ่งเรือง แต่พอเราได้เห็นผลงานของเธอ ปูก็รู้สึกว่า โอ้โห เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปูจะแปะลิงก์ช่อง YouTube ของคุณ Selena Quintanilla นะคะ ให้เพื่อนๆได้ไปฟังเพลงของเธอ และปูอยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆไปฟังซิงเกิลของเธอที่ชื่อว่า Dreaming of You ผ่านทาง Spotify ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆฟังก่อนนอน จะเป็นอะไรที่เพราะและความหมายดีมากๆนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Selena Quintanilla ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ แต่ยังมีผู้คนจำนวนไม่น้อย ยังคงคิดถึงและระลึกถึงเธออยู่เสมอ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ